นี่คือสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของการประหยัดน้ำมันและแก๊สเซฟพลัสแรงขึ้นประหยัดขึ้นกว่า 20%โดยไม่มีการตัดต่อแก้ไข ดัดแปลงที่ส่งผลต่อการรับประกันเซฟพลัสตอบสนองทุกความต้องการดีเซลเบนซิน common rail แก๊สผ่านการติดตั้งใช้งานจริงในบุคลากรตำรวจทหารข้าราชการกว่า 5 ปีกว่า 400 หน่วยเซฟพลัสเป็นกล่องวงจรไฟฟ้าที่ช่วยเพิ่มออกซิเจนในท่อไอดีทำให้เผาไหม้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นเห็นผลทันทีหลังติดตั้งเบนซินแก๊สมีน้ำออกท่อไอเสียเครื่องเรียบรอบลดลองขับอัตราเร่งดีขึ้นทันทีดีเซลและ common rail กลิ่นควันลดกว่า 80% เครื่องเรียบอัตราเร่งดีขึ้นท้าพิสูจน์รถดีเซลออกตัวเกียร์ 5 แค่ค่อยๆปล่อยคลัตช์โดยไม่ต้องกดคันเร่งเราให้คุณพิสูจน์แล้ววันนี้ไม่เห็นผลคืนเงินภายใน 15 วัน
ภัณฑ์ของคนไทยเพื่อคนไทยชิ้นนี้นะครับ Safe Plus ครับติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยละกันนะ